สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ ที่ 29 สิงหาคม 2563 วันนี้เราอยู่กันที่เพิ่มสินไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ กับคันนี้ iron 1,200งานเปลี่ยนแฮนด์14 นิ้ว เป็นไง เดี๋ยวมาดูกัน คันนี้ งานด่วนพี่เขาจะไปหัวหิน ตอนนี้แหละ มาเปลี่ยนให้ เมื่อเช้าตอน 11 โมง ตอนนี้ก็บ่ายโมงจะบ่าย 2แล้ว เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย iron 1,200งานเปลี่ยนแฮนด์14 นิ้ว เปลี่ยนจากแฮนด์เดิมเป็นแฮนด์ แท้ศูนย์ทรง RSD 14 นิ้ว สายคลัตช์สายเร่งเดิมปลดจากข้างล่างดึงจน ให้ได้เพื่อที่จะไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าของ iron 1,200มัน ขึ้นมาได้อยู่ แต่883ไม่ถึงแล้วก็ต่อสายเบรกใหม่ เดินสายไฟใหม่เก็บสายตัดต่อสายใหม่ทั้งหมด นี่ เสร็จแล้วนี่เรามา test แล้วก็เดี๋ยว พี่ก็จะไปหัวหินไปชะอำต่อนี่เก็บสาย ให้ใหม่ต่อเนียนๆนี่สัตว์ เพิ่ม สายเบรกไอ้สาย ไอ้มา ไอ้ที่ล็อกโทรศัพท์เขา มันมีที่เสียบชาร์จ เก็บสายเนียนๆให้ใหม่ ร้อยสายในให้เรียบร้อย เก็บร้อยสายให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวจิ๋ว ต่อสายเบรกหลบอะไรให้เรียบร้อย โอเคเรียบร้อย เทสแล้วเอากลับไปส่งงานเดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ คันต่อไปครับผม ขอบคุณครับ